สวัสดีค่ะ พบกับน้องซีนะคะ ประจำการอยู่ที่มารวยมอเตอร์สาขาพิษณุโลกนะคะ มารวยของเราเปิดประจำการด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขานะคะ จะเป็นสาขาทับคอ พิจิตร บึงนาราง และพิษณุโลกนะคะ เปิดทำการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องซีจะพามารับชมรถ Isuzu D-Max คันนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เอ่อ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น เอ่อ กระชังหน้าให้เป็นเขี้ยวสองเขี้ยวให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ของเขานะคะจะมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ มีไฟตัดหมอกให้นะจ๊ะพี่จ๋า มีไฟตัดหมอกให้ ตาไฟของเขาก็โตๆดุๆกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่ด้านข้างเลยจ้า
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
ข้างนะคะ น้องจะมาพร้อมล้อแม็กให้แบบนี้เลยนะคะ ยางก็ให้ยางใหม่ๆ แก้มหนาๆกันไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวให้ตรงแก้มประตูแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า มือจับของเขาจะเป็นมือจับสีดำให้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากจริงๆ เดี๋ยวเรามารับชมต่อกันที่ด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายให้จะเป็นแถวมาแบบนี้เลยนะคะ ที่มือจับเปิดกระบะท้ายก็จะเป็นสีดำ มีโลโก้ Isuzu D-Max แล้วก็เป็น ดี ดี ไอ ให้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่ภายในเลยจ้า สำหรับภายในนะคะ เบาะด้านหลังจะเป็นเบาะหนังให้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เบาะกว้างให้แบบนี้เลยนะคะเป็นสีดำให้นะคะ แล้วก็เบาะด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำให้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ทางเราได้ทำการซักเบาะซักพรมให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะ รับรองว่าไม่มีกลิ่นเหม็นเป็นอย่างแน่นอนนะคะ คอนโซลของเรานะคะ ก็จะคอนโซลเป็นสีดำให้ เครื่องเล่นนะคะ แอร์ก็จะเป็นระบบเดิมๆให้นะคะพี่จ๋า แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นรุ่นหกเกียร์นะคะพี่ๆจ๋าแอร์ของเขานะคะ เย็นฉ่ำกันไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็กระจกเป็นระบบกระจกไฟฟ้าให้นะคะ พี่ๆขา อันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่ห้องเครื่องเลยจ้า สำหรับห้องเครื่องนะคะพี่ๆจ๋าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ ทางเราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ เฟืองท้ายเราเปลี่ยนให้หมดนะคะ แล้วก็ นี่พี่มาดูแผ่นเพจของน้องเลยค่ะ แผ่นเพจนะคะ ให้ไปแบบเรียบๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะใดๆเลยนะคะ พี่จ๋า ฝากระโปรงของเราก็เป็นเดิมๆมาจากโรงงานนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารอยตะเข็บยังมีอยู่ครบเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่มีรอยแบบ เปลี่ยนมาเป็นอย่างแน่นอน เดี๋ยวตากล้องจะหันไปดูหมุดนิดนึง หมุดของเขานะคะก็ เดิมๆเลยพี่จ๋าไม่มีรอยแกะรอยขันให้ ไม่มีรอยแกะรอยขันนะจ๊ะ เดิมๆทั้งหมดเลยพี่จ๋าใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวน้องมาเปิดราคาให้เลยจ้าพี่สำหรับคันนี้นะคะพี่ๆจ๋าปีแรกผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่า แค่นั้นเองนะคะ แปดพัน กว่าๆรับรองว่าได้ไปนี่คือสวยมากและคุ้มมากจริงๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าของเรานะคะจอง หนึ่งพัน บาทแลกเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน นะคะ ของเราผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สำหรับวันนี้น้องขอตัว ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย